สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงหงาเครื่องอัดฟางนะครับ วันนี้นะครับนำเครื่องอัดฟาง CLAAS Constant นะครับมาจัดส่งลูกค้าอำเภอชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังทดสอบระบบ แล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นแก่ลูกค้านะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางไว้ใช้งานนะครับ อย่าลืมเครื่องอัดฟางจากร้านลุงหงานะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 087 957 9453 นะครับ 093 573 2101 นะครับ มี 2 เบอร์โทรนะครับ ที่ตั้งของร้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เส้นสุรินทร์สังขะกมที่ 19 บ้านตะคอนะครับ ลากพ่วงเลิกไข่ CLAAS นะครับ เครื่องอัดฟาง CLAAS นะครับ ถือว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่ใช้งานดีนะครับ แล้วก็อัดเร็วนะครับ ใครที่มองหาไว้ใช้งานนะครับ เครื่องฟางจากทางร้านนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 195,000 บาทนะครับ มียี่ห้อนิวฮอลแลนด์ อินเตอร์ และแมสซี่นะครับ CLAAS นะครับจะมีมานะครับนานๆครั้งนะครับ ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ คันนี้นะครับเราเก็บสีให้ใหม่แล้วก็เช็คระบบนะครับ การทำงานของเครื่องทั้งหมดนะครับ ขนาดก้อนฟางนะครับเป็นก้อนใหญ่นะครับ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องให้เรานะครับ ทางร้านของเรานะครับ จะมีการลงคลิปนะครับตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเข้าใหม่นะครับ หรือว่าการเก็บงานจัดส่งลูกค้านะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่มองหาเครื่องฟางไว้ใช้งานนะครับ เครื่องฟางจากร้านลุงหงานะครับ มีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับ เข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ